สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง KunCoffee May นะคะ เย้ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่หน้าคณะ เรากำลังจะขึ้นรถ เพราะว่าวันนี้เราจะไปไหน
ไปดูงานที่จังหวัดระยองฮี
ใช่ ก็คือวันนี้เราจะไปกันสองที่ก็คือมีระยองแล้วก็จะกลับมาชล เป็นที่ไหนเดี๋ยวเราก็ต้องรอติดตามนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศวันนี้นี่กำลังเราขึ้นรถ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น
ไปเลย
Go to ระยอง นี่
เนี่ยรอแอคอยู่ โอ้โห มีเขา
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาถึงที่ปตท.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือที่แรกของเรานั่นเองนะคะ เรามาถึงระยองแล้ว นี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเบรกที่เขาให้นะคะ
ใช่ค่ะแม่
ข้างในเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไร แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นโอวัลติน ข้างในนะคะ ก็จะมี3อย่าง มีขนม อันนี้
อร่อยนะเว้ยอันเนี้ย
พับค่ะเป็นพับ
ใช่
อร่อยบอกจืดแสดงว่ามา
อันนี้เป็นพับ
พับพาย ก็พับพาย2อันนั่นแหละอ่ะ ขนม2
แล้วก็ น่าอยู่
น้ำ อร่อย ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูงานที่แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มากินข้าวกันบนรถค่ะ เราดูสู้ชีวิตมากเลยนะคะ ก็คือวันนี้เขามีข้าว3อย่างก็คือพะแนง กะเพรา ข้าวผัด เรากินข้าวผัด เพื่อนเรากินกะเพรา เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศตอนนี้ แป๊บนึงนะคะ ดูไอ้นี่กัน
วุ่นวายที่สุดในโลก
แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึง สรุปเราไม่ได้กินค่ะ ข้าวหก แล้วแต่ แต่ค่ะทุกคน เสียหาย เสียหาย ข้าวอะไรกันบ้าง
ข้าวพะแนง
ข้าวพะแนง
ไข่ดาวไม่สุก
โอ้
เยิ้ม
<laughs> นี่กะเพรานะคะ อร่อยไหม อร่อยไหม
ข้าวออกแสบ
นี่ ยั่วยั่ว
อร่อยครับ
ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่ที่2แล้ว ก็คือไปปลูก เขาเรียกอะไรนะ เมื่อกี้เขาบอกต้นอะไรนะใหม่ ใช่ มาปลูกต้นกงกลาง ก็คือตอนแรกอากาศร้อนมาก ตอนนี้ก็แดดถูกเป็นใจ แต่ก็ยังร้อน <laughs> ทุกคนมา ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะ รอบๆก็คือแบบ ใกล้แล้วค่ะทุกคน ใกล้ถึงแล้ว สู้สู้ทุกคน เดี๋ยวเราไปปลูก ต้นกงกลางกันนะคะ เจอกัน การปลูกต้นกงกลางต้นแรกของเราอะ ร้อนมาก แล้วก็สู้ชีวิตมาก เมื่อกี้ขุดไปโดนรากไม้ แต่เราขอโทษต้นไม้แล้ว แล้วก็ได้อันนี้มา เก่งมาก
ตอนนี้นะครับแล้วก็ถึงคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์แล้ว
เป็นไงบ้าง
ทริปวันนี้ก็ค่อนข้างที่สนุกมากเลย ได้ดำเลนด้วยพี่ๆทหารใจดีมาก แถมเราได้ของรางวัลด้วยก็คือ กองทัพลาดตระเวน ว้าวมากทุกคน ว้าว
ก็คือเป็นหมวกคู่ของเพื่อนตอบคำถามได้
ใช่ใช่ ใช่ครับของแฟนค่ะ
ไม่ครับไม่ครับ
จังหวะโบ๊ะ
อืมใช่
แต่ร้อนไปหน่อยตอนไปปลูกป่าโห
ไม่หน่อยนะแม่
ใช่เนี่ยแถมเดิน10 กิโลขึ้นเขาไปปลูกป่าชายเลนแม่แต่แปลก
ใช่แ
ชายเลนอยู่บนเขา
อ่ะ
ล้วไปไอ้ที่ไปที่แรกเป็นไงบ้าง
ไปที่แรก
หลับสบายมาก
ที่ ที่ GC ก็คือแบบว้าวมากทำให้รู้ว่าขยะพลาสติกเนี่ยมันสามารถเอามาจัดการลดมลพิษได้แล้วก็ตัว GC เองเนี่ยเขาเป็นบริษัทย่อยของ PTT แล้วก็ตัว GC ก็จะเน้นการผลิตพลาสติกเป็นหลัก
นี่นะคะ ก็คือใครที่ไม่ได้ไปวันนี้ก็คือเนี่ย
ไม่รู้เลย
ฟังสรุปจากพี่ฮาเล่ได้เลย
ใช่ค่ะแม่
ใช่
อ่าเลิศ
ใช่ ก็คือเอาเป็นว่าเราชอบมากก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นการทัศนศึกษาดูงาน
อืม
ครั้งที่2ของพวกเรา
ใช่ครั้งที่สองแล้ว
เดี๋ยวเราก็รอติดตามครั้งที่3ครั้งหน้าว่า จะมีอาจารย์คนไหนพาไปอีกไหมวิชาไหนไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราถ้ามีอีกเราก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูบรรยากาศแบบนี้อีกเนาะไว้เจอกันถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
อืม กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมสับตะไคร้กันด้วยนะคะ
ไว้เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย